นักปั่นแวะสวนแตงวันนี้
เอ้ย เมนูอีกแล้วนะ
แต่แห่งบ้านหัวช้าง
สวนแตงบ้านหัวช้าง
ว่าสิได้พ่อโลอยู่บ่ล่ะตา
อ๋อ
เราเก็บไปขายมันขึ้นเหรอ
สุดยอดสุดยอด
ได้พ่อโลให้อยู่บ่ล่ะตา
บักทั่วก็สิได้ขายอยู่เนาะบักทั่วจังน้อยเนี่ย
มันเล็กที่ล่ะอะซอ ฮะ มันเล็กเกิน แล้วเก็บไปขายหมดแล้ว เล็กก็หวานตัวพี่แจ๊ค เนาะ
บัดบัดเอาปลูกนั่น คือบ่ขึ้นแน่
ตกไข่ตกไข่
อืม สวนแตงบ้านหัวช้าง
เออน้ำเค็มบ่ ว้าย
มาด้านนั้น
เข้มแท้นี่
เก็บไปขายเหรอ ไม่มันมันใหญ่กับต้องเก็บขายสั่งไปแก
เออเป็นระดับเด้อ
เก็บแป้งอีกแล้วค่ะ
อืม ได้เยอะได้เยอะ
นี่สวยงามค่ะ
อ๋อสุดยอดสุดยอด
ปลูกไว้แบบนี้นะ
<laughs>
เนี่ยอีหยังเกินแล้วบ่
เกินกิโลป่ะ
เกินกิโล
เกินเยอะแยะทีนี่
พอละเกินก็สิไปหยังเอาเฮามีแน่แล้วเดี๋ยวมื้อนั้นก็ซื้อไปยังคัน
เกินกัน เออเกินกับแบ่งกัน
เกินกับแบ่ง
เดี๋ยวแบ่งผมก็ได้ ฝ่ายถ่ายทำ ฝ่ายถ่ายทำคลิป
ได้แล้วค่ะตาสั่งบ่ทันมา แล้วพี่เป๊กุ้ง นี่
นี่พอมีอยู่แถวนี้เนี่ย
ตาสั่งคนสีมาพร้อมถุง
อืม
เออมามามา ได้ผู้ละกิโล
ถ้าเพิ่นเป็นหน่วยสาวเก็บ
อันนี้เอากระถินมานี่
แก้ไว้เฮีย
กฐินน้อย
กินหน่อย
แก้ไว้
บ่แม่นกฐินยักษ์
เออกระถินยักษ์มันใหญ่โพดเนาะ
กินยากบ่แซ่บ
โลสิบห้าบาท ปักตะโขบ ห้าบาทแต่อันนี้มันแบบสดเลยอันนี้สดแห้งเลย ฮดได้อีกค่ะกำลังคืนอีกกำลังนี่
เออ
ไหนบอกกลัวก็มี
เดี๋ยวล่างกำลังขึ้นห้าง บรรยากาศตอนเช้าเช้าวัน จันทร์ที่สิบสาม ธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับ อันนี้แวะสวนแตง เออ
โอ้มันยังไม่ขึ้นเครือก็มีลูกเหรอ จ้า ได้เร็ว นี่อยู่นี้แต่
นี่ลูกจะไม่ทิ้งแล้วแซ่
หลายแล้ว
มาที่ละลุง
อาจจะสั่ง
มันละบ่เห็นแหม
น้ำ มัน
คุณเจ๊กเอาอีกบ่นี่แบ่งเอากับพี่นี่
เออ พออยู่หรอกมั้งกิโล
ของเอื้อยได้เลยอยู่ เก็บซ้ำนี่แล้วก็ล่างหวาน
โอ้ยได้เมนูละบาทนี้
เอ้ยเมนูต้มไข่ตามแตงอีกแล้ว
ได้เมนูแล้ว
แตงสดสด สดค่ะเมนูตำแตงไข่ต้ม
ไปพอแล้วละมั้งเลยเลยแล้วนี่
อืม
อืม
ไหนล่ะลุงตะซัง
จะสั่งกำลังมา
อยู่เฮือนเพิ่นละ
อยู่เฮือนเพิ่นเพิ่นออกมาละบ่ลุงตา
โอ้ทันออกออกทันลูก
อันนี้คือบักแตงข้าง
บ่มันต่างกันบ่
มันต่างกัน
เอออันอันนี้คันใช้ข้างบ่ขึ้นบ่
บักแตงข้าง มันก็ขึ้นข้าง
บักบ่บักแตงข้างมันสิใหญ่กว่า
โอ้ยมันมีพันธุ์โบราณนะเนาะแต่ก่อน
อืม
อีพอปลูกแตงข้างนี่แต่หน่วยใหญ่ๆ มาเด้อตาสัง
ตอนนี้อยู่ที่กุฎะ นะ จริงจริงจริง
มาเด้อตาสัง บักแตงหาตาสังบัดนี่
อยู่จริงบ่
<laughs>
บ่พลัง
เมื่อนั้นก็ได้บักกะทินี่ล่ะ
มัน มันหาหน้าที่ต้ม ว่าต้มน้ำยาง ปิ้งตอนเช้านี่แหละ เขา เขา มันหอน พอไฟขึ้นยัดใส่ขี้เถ้า เออ ต้มบ่ค่อยแซ่บดอก บ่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  มันบ่หอม
เดี๋ยวขาสั่ง
ถ้าถ้าที่ปิ้งย่างเนี่ยก็ต้องเอาว่า ย่างแบบกล้วยหน้าปิ้งแบบกล้วยแล้วก็ทุบ อันนี้ก็เอาไอ้น้ำกะทิ
หอนดีอยู่เป็นยังไง
ผ้า เดี๋ยวนี้มาสอนหวานแกงแกงทั่ว มันใส่น้ำมองน้ำข้าง
เอาไปแยกไปยืนอยู่ตรงไหน
ลงไปเลย
บ่มีลูกบ่ตะครบ
ผมกินเดี๋ยวที่หาหน่วยมันบ่บ่ค่อยต้มครับ
หาไฟหลังมาเห็นจักสิ่งเลยครับ
อย่าง
ถอดถอดใจท้ายถอดออกไปจักไปกินบ้านไปใช้หาไป
เออเรื่องธรรมชาติ อ่าไปมาขายอยู่ นี่ว่าจะเปลี่ยนทางกับบ่ได้เปลี่ยนนั่นเลย ใส่มะเขือเทศใส่มะกอกนานี่มะกอกสิ
เมนูตั้ง น้ำบักนาว
ปันไป กินกาแฟอยู่อันสวนทุเรียน
เออ <laughs> เดี๋ยว
ซับบันได เดี๋ยวของคนก็
ให้ไปชม ให้ไปชมดอกอันทุเรียนย่ำนั่นน่ะ
โอ้ยไอ้ทุเรียนออกดอกก็ถามไป
เดือน หลังปีใหม่เออ
สวนสม ว่า ไปซื้อสมนะ
เบิดหนาวหูนก็สิออก
ไปซื้อสมพันไปซื้อสม
นี่แล้วเขาเริ่มเอาดอกเดือนมกราเนี่ย
โลสามโลร้อย
ครับ เก็บดอกแล้ว
อืม